This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ปีคริสตศักราช 1911 ถึง 1949 เป็นช่วงเวลาเพียงแค่ 38 ปี แต่ประวัติศาสตร์จีนในช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีความสับสนวุ่นวายมากที่สุด เพราะประวัติศาสตร์จีนในช่วงนั้นเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่อยู่มาหลายพันปี มาเป็นการปกครองรูปแบบสาธารณรัฐ และการปกครองคอมมิวนิสต์ในที่สุด ท่ามกลางบริบททางการเมืองโลกที่พลิกผันและพลิกผวนหลายตลบมาก ญี่ปุ่นจากชาติเล็กๆที่เอาชนะสงครามเหนือจักรวรรดิรัสเซีย สงครามโลกอีก2ครั้งที่เปลี่ยนแกนอำนาจโลกไปตลอดกาล รวมถึงการก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกของสหรัฐและบทบาทของสหภาพโซเวียต ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนแต่มีอิทธิพลต่อความผันผวนและกึ่งศตวรรษวิปโยคของจีนในช่วงเวลา 38 ปีเท่านั้น ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้จะเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ในช่วงนี้ให้ฟังอย่างง่ายที่สุด พร้อมปฏิสัมพันธ์ของจีนกับมหาอำนาจโลกหลากหลายชาติในช่วงเวลานั้นด้วย แต่ก่อนเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ 20 ขอปูพื้นฐานปลายรัชสมัยของต้าชิงสั้นๆซะก่อนครับ ต้าชิงนั้นถูกกระชากหน้ากากแห่งความอ่อนแอจากการพ่ายแพ้สงครามฝิ่น2ครั้ง คือในปี 1842 และ 1860 จากนั้นพ่ายแพ้สงครามกับญี่ปุ่นในทศวรรษถัดมาสำหรับในปี 1901 รัชสมัยจักรพรรดิกวางซุยหลานป้าของพระนางซูสีไทเฮา ทหารต่างชาติ 8 ชาติรุกเข้าแผ่นดินจีน แบ่งเค้กพื้นที่ชายฝั่งของจีน โดยเฉพาะแบ่งเขตในเซี่ยงไฮ้กันอย่างอร่อย พระนางซูสีไทเฮารู้สึกอึดอัดพระทัยให้การสนับสนุนกบฏที่ชื่อว่ากบฏนักมวย หรืออี้เหอถวน คุกคามประชาคมนานาชาติในจีน เพื่อให้ตะวันตกนั้นมีความหวาดกลัว แต่ณเวลานั้นไม่มีชาติใดมีความกริ่งเกรงต่อต้าชิง รวมถึงไม่มีใครกลัวต่อบรรดากบฏนักมวยเหล่านั้นทำให้ต่างชาติปราบกบฏเหล่านั้นอย่างราบคาบ และเรียกค่าปฏิกรรมสงครามจากจีน จากเหตุการณ์ก่อความวุ่นวายอี้เหอถวน เป็นเงินทั้งหมด 69 ล้านปอนด์สเตอร์ลิง โดยให้ผ่อนชำระเป็นเวลา 40 ปีด้วยกัน จักรพรรดิกวางซุยเองมีความพยายามในการปฏิรูปด้วยแผน 100 วัน แต่พระนางสูสีไทเฮาล้มแผนดังกล่าว และจับพระองค์ควบคุมตัวในพระราชฐานจวบจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ กว่าพระนางจะตื่นรู้ และรู้ว่าจะต้องมีการปฏิรูปก็ช้าเกินไปมาก และความพยายามเหล่านั้นก็น้อยเกินกว่าที่จะพลิกฟื้นต้าชิงได้ทันเวลาอีก กระแสการล้มล้างการปกครองของราชวงศ์ชิงเริ่มต้นรุนแรง นักปฏิวัติอย่างซุนเหวินหรือว่าซุนยื่อซิน หรือคนไทยรู้จักกันในนามซุนยัดเซ็น ผู้ที่เกิดที่กวางเจาและได้รับการศึกษาที่ฮอนโนลูลูมลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะมาศึกษาต่อการแพทย์ที่ฮ่องกงภายใต้การปกครองของอังกฤษ ได้มีการก่อตั้งคณะปฏิวัติซิ่งจงฮุยศูนย์กลางอยู่ที่กวางโจวทางตอนใต้ของจีน เพื่อนำจีนไปสู่ระบอบสาธารณรัฐ ซุนเหวินหรือว่าซุนยัดเซ็นเผยแพร่แนวความคิดแบบหมินจู้หรือว่าสาธารณรัฐจวบจนกระทั่งต้องกลายเป็นอาญาแผ่นดินและหลบหนีไปยังญี่ปุ่นแต่ดร.ซุนยังคงได้รับความนิยมจากคนจีนหัวรุ่นใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่สาธารณรัฐกันให้ได้การรวมตัวกันต่อต้านของประชาชนเพื่อโค่นล้มราชวงศ์ชิงนั้นมีอยู่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นมณฑลกวางตงอันฮุยหูเป่ยหูหนานและอีกหลากหลายมณฑลแทบจะทั่วประเทศ คณะก่อการของดร.ซุนยัดเซ็นรวมตัวกันใหม่ในนามของถงเหมิงเว่ย ซูสีไทเฮาซึ่งถือได้ว่ากุมอำนาจสูงสุดในต้าชิงมาเป็นเวลายาวนานลาโลกไปในปี 1908 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันกับพระจักรพรรดิกวางซื่อ หลานป้าซึ่งถือได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพระนาง พระนางตั้งจักรพรรดิองค์น้อยผู่อี้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อมาโดยมีองค์ชายไจ้เฟิงหรือว่าองค์ชายฉินชินหวังเป็นผู้สำเร็จราชการต่อไป แต่ต้าชิงนั้นอ่อนแอเกินกว่าที่จะยืนอยู่ได้ ในที่สุดความไม่พอใจสุกงอมขึ้นจนเกิดการต่อต้านในหลายพื้นที่จนในปี 1911 เป็นจุดพลิกผันสำคัญที่เราเรียกกันว่าการปฏิวัติซินไฮ่ซินไฮ่เกอร์มิง สำหรับคำว่าซินไฮ่หลายคนตั้งคำถามว่ามันคืออะไร ง่ายๆเลยครับมันเป็นชื่อปีตามปฏิทินจันทรคติของจีนที่เรียกกันว่าปฏิทินแผนภูมิสวรรค์ซึ่งปีนั้น 1911 อยู่ในตัวอักษรที่มีชื่อว่าซินไฮ่จึงใช้ชื่อปีปฏิทินเป็นชื่อของการปฏิวัติซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปิดฉากล้มจักรวรรดิต้าชิงและระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ได้ในปีนั้น สำหรับการปฏิวัติซินไฮ่นั้นก็คือการลุกขึ้นมาต่อต้านต้าชิงในหลายๆจุดในจีนครับแต่จุดที่มีความสำคัญที่สุดและถือได้ว่าเป็นจุดแตกหักและจุดพลิกผันของประวัติศาสตร์จีนก็คือสมรภูมิที่เมืองวูชังซึ่งเป็นตำบลในเมืองวูฮั่นมณฑลหูเป่ยโดยแนวคิดเรื่องของการปฏิวัตินั้นกำลังระเบิดและสุกงอมพอดิบพอดี ฝ่ายปฏิวัติเองได้เปรียบในเบื้องแรกโดยการยึดเส้นทางรถไฟในเมืองหันโขและหันหยางจนสำเร็จการก่อการในวันที่ 10 ตุลาคม 1911 จึงเหมือนเป็นสัญลักษณ์ครับเข้าสู่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของจีน แต่ต่อมาราชสำนักต้าชิงได้มีการส่งกองทัพสมัยใหม่ภายใต้การนำของหยวนซื่อข่ายลงไปปราบใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆสามารถปราบผู้ต่อต้านได้ณสมรภูมิแห่งนั้น ในขณะที่กลุ่มนิยมสาธารณรัฐนั้นเตรียมตัวในการแต่งตั้งดร.ซุนยัตเซ็นเป็นประธานาธิบดีที่เมืองหลวงใหม่ที่กรุงนานจิงหรือว่านานกิงนั่นเอง มีความหมายว่าทางภาคใต้ที่นานกิงมีรัฐบาลสาธารณรัฐในขณะที่ตอนเหนือยังมีอำนาจของรัฐบาลต้าชิงและปักกิ่งอย่างเป็นทางการ อีกทั้งยังมีหยวนซื่อข่ายผู้ที่มีอำนาจทางการทหารดังนั้นประเทศจีนจึงมีสองขั้วอำนาจบนแผ่นดินเดียวกันในเวลานั้น สิ้นสุดสมรภูมิหวูชังหยวนซื่อข่ายในฐานะผู้ชนะกลับไปยังปักกิ่งและใช้โอกาสนี้ในการบีบให้จักรพรรดิปูยีวัย 11 ปี สละราชบัลลังก์โดยให้ขุนศึกต้วนฉีรุ่ยซึ่งเป็นคนสนิทของตัวเองรวบรวมรายชื่อบุคคลจำนวน 47 คนยื่นฎีกาให้ฮ่องเต้สละราชสมบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยสันติ พระนางหลงยี่ไทเฮาซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการและพระราชมารดาเลี้ยงไม่มีทางอื่นนอกจากยินยอมในเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดมา 1912 ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในจีน ซึ่งดำเนินมาต่อเนื่องหลายพันปี สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ จีนกลายมาเป็นสาธารณรัฐ หยวนซื่อข่ายกลายมาเป็นประธานาธิบดี ปัญหาก็คือณเวลานั้นนานจิงมีประธานาธิบดีหนึ่งคนคือดร.ซุนยัดเซ็น ทางตอนเหนือปักกิ่งมีประธานาธิบดีหยวนซื่อข่าย หากไม่มีใครถอยสาธารณรัฐที่เป็นเอกภาพก็ไม่มีทางเกิดขึ้น ฝ่ายหนึ่งคือดร.ซุนยัดเซ็นมีความนิยมของประชาชน แต่อีกฝ่ายมีอำนาจรัฐ มีอาวุธ มีการยอมรับจากต่างชาติ ฝ่ายสาธารณรัฐจึงจำเป็นต้องให้หยวนซื่อข่ายเป็นประธานาธิบดีแทนที่ดร.ซุนยัดเซ็น ดร.ซุนยัดเซ็นนั้นยอมหลีกทาง ทั้งที่ฝ่ายสาธารณรัฐเองนั้นรู้ว่าหยวนซื่อข่ายนั้นไม่ได้มีอุดมการณ์สถาปนาสาธารณรัฐแบบประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อย แต่อะไรที่ทำให้ต้าชิงนั้นสิ้นสภาพการเป็นผู้ปกครอง และเปลี่ยนศักราชเป็นสาธารณรัฐได้ก็ถือเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงประเทศ ดร.ซุนเสียสละยอมถอยให้หยวนซื่อข่ายเป็นประธานาธิบดีแต่เพียงผู้เดียว แม้ทุกคนรู้ว่าหยวนซื่อข่ายนั้นไม่ต้องการการปฏิรูปประเทศและไม่ต้องการอภิวัตประเทศจีนไปสู่ระบอบอะไรทั้งสิ้น แต่เขาต้องการเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป รวมถึงหยวนซื่อข่ายเองนั้นไม่ได้มีอุดมการณ์ในการต้านทานอำนาจของต่างชาติโดยเฉพาะจักรวรรดิญี่ปุ่น ในเวลานั้นครับผู้คนยังคงนิยมในดร.ซุนยัดเซ็นและแนวความคิดซันหมินจู้อี้หรือหลักการทั้ง3ของสาธารณรัฐมากกว่าแนวความคิดของหยวนซื่อข่าย แต่ซุนยัดเซ็นในเวลานั้นอยู่ที่ญี่ปุ่น และสำคัญเหนืออื่นใด เขาเป็นเพียงแค่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่มีกำลังทหารที่จะต่อกรกับบรรดาเหล่าขุนศึกโดยเฉพาะหยวนซื่อข่ายซึ่งณเวลานั้นครอบครองกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดในจีนหรือกองกำลังที่มีชื่อว่ากองกำลังเป่ยหยาง เป่ยหยางจุนฝานั่นเอง ที่ควบคุมทั้งนครหลวงและมณฑลต่างๆที่มีความสำคัญจึงจำเป็นต้องให้หยวนซื่อข่ายครองอำนาจในปักกิ่งต่อไป เบื้องต้นหยวนซื่อข่ายรับบทเป็นประธานาธิบดีเพราะยังไม่กล้าที่จะตั้งตนเป็นจักรพรรดิ สิ่งแรกที่ประชาชนคาดหวังจากหยวนซื่อข่ายคือการที่หยวนซื่อข่ายนั้นจะใช้ความกล้าหาญในการต่อต้านอิทธิพลญี่ปุ่นในจีน แต่หยวนซื่อข่ายแสดงความขี้ขลาดออกมาโดยการยอมทำคำขอของญี่ปุ่น 21 ข้อรวมถึงการที่จะเข้าไปครอบครองพื้นที่ในคาบสมุทรซันตงแทนที่เยอรมันซึ่งณเวลานั้นเริ่มต้นเพลี่ยงพล้ำในสงครามที่1ไปแล้วมีความหมายว่าจีนมิได้มีความพยายามใดๆในการสกัดกั้นความพยายามของจักรวรรดิญี่ปุ่นในการเผยแพร่อิทธิพลในจีน ความนิยมตกต่ำที่สุดแต่ด้วยความกระสันอำนาจในการครองอำนาจจึงสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิในวันที่ 12 ธันวาคม 1915 แต่วาสนานั้นมีสั้นมากครับและอยู่ตำแหน่งได้เพียงแค่ 80 วันเส้นเลือดแตกตายในสมองในวันที่ 22 มีนาคมปี 1916 จึงมีชื่อเรียกขานกันว่าจักรพรรดิ 80 วัน แต่ในเชิงประวัติศาสตร์แล้วไม่มีคนนับเขาว่าเขาเป็นจักรพรรดิหรือเป็นฮ่องเต้เพราะตามประวัติศาสตร์จีนแล้วถือว่าฮ่องเต้องค์สุดท้ายในประวัติศาสตร์จีนก็คือคนที่หยวนซื่อข่ายนั้นบีบให้ตกบัลลังก์ก็คือจักรพรรดิสวนถงหรือจักรพรรดิผู่ยี่นั่นเอง ประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่อาจจะมองครับว่าดร.ซุนยัตเซนนั้นกลับมายังจีนและสามารถสถาปนาสาธารณรัฐได้อย่างราบรื่นหลังจากที่หยวนซื่อข่ายได้ถึงแก่อสัญกรรมไป แต่อันที่จริงแล้วชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นของซุนยัตเซนต่อมาอีก9ปีคือในปี 1925 ซึ่งเป็นปีแห่งการอสัญกรรมด้วยวัย 59 ปีดร.ซุนยัตเซนต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างยิ่งในการรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่ง การครองอำนาจของดร.ซุนยัตเซนนั้นไม่ได้ง่ายนะครับเพราะดร.ซุนยัตเซนถึงแม้ว่าจะได้รับความนิยมและความนับถือแต่อิทธิพลและอำนาจของเขาจำกัดอยู่แค่เพียงแค่ในมณฑลกวางตงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองกวางโจวเป็นหลัก แต่แผ่นดินจีนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลหลังจากการถึงแก่อสัญกรรมของหยวนซื่อข่ายบรรดาขุนศึกในระบอบดั้งเดิมต่างก็ตั้งตนเป็นใหญ่ในพื้นที่ของตัวพวกเขาเอง ก็คงไม่แตกต่างไปจากยุคก่อนๆละครับที่เมื่อสิ้นราชวงศ์ใหญ่ไปแล้วทุกคนก็ตั้งตนเป็นท่านอ๋องประเทศจีนณเวลานั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆยุคนั้นได้ชื่อว่ายุคขุนศึกหรือที่เรียกกันว่าจินฝาสือไต้ทีมบรรดาจอมพลขุนศึกในพื้นที่มณฑลต่างๆตั้งตนเป็นผู้ปกครองพื้นที่ของตัวเอง และต้องการขยายอำนาจของตัวเองออกไปด้วย ที่น่าเศร้าที่สุดครับบรรดาขุนศึกเหล่านี้ เหมือนกับจะเลือกที่จะประนีประนอมกับญี่ปุ่นขอเพียงแค่ตัวเองอยู่ในอำนาจเป็นผู้ปกครองในพื้นที่ของตัวเองเป็นพอ เหล่าขุนศึกเหล่านี้ครับมีจำนวนเป็น10คนกระจายตัวทั่วแผ่นดินจีนไม่ว่าจะเป็นทางใต้ที่เสฉวนกวางตงกวางซีหยุนหนานตะวันตกเฉียงเหนือเช่นกานซูหนิงเซี่ยชิงไห่ล้ำเข้ามาถึงพื้นที่ซานซี แต่ขุนศึกที่มีชื่อดังที่เราอยากจะเกริ่นกันสักเล็กน้อยก็ได้แก่จางจูหลินซึ่งเป็นเจ้าของฉายาท่านขุนศึกใหญ่หรือว่าต้าซือในพื้นที่ตอนบนบริเวณมณฑลเหลียวหนิงเฮหลงเจียงสำหรับท่านนี้ครับจางสูหลินอยากให้ทุกคนจำชื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบุตรชายของท่านจางเสวยเหลียง ฉายาขุนศึกน้อย เสาซือมีบทบาทอย่างสำคัญมากในเวลาต่อมากันด้วย นอกจากนี้ยังมีอู่ไผ่เหลียงและเฝิงยี่เสียงแต่ละคนล้วนแต่ปกครองพื้นที่ของตนเองเก็บภาษีภายในกันเองมีอิสระอย่างเต็มที่ในพื้นที่ของตัวเองกลับมาที่ดร.ซุนยัตเซนกันบ้างครับโดยความที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองบารมีอย่างเดียวช่วยเขารุกคืบในการผนึกแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งภายใต้ระบอบสาธารณรัฐนั้นไม่ได้โดยง่าย จึงจำเป็นต้องมีการขอความช่วยเหลือจากนานาประเทศ และประเทศที่ให้ความช่วยเหลือแก่ดร.ซุนยัตเซนมากที่สุดคือสหภาพโซเวียต ส่วนหนึ่งครับเพราะในเวลานั้นโซเวียตเพิ่งล้มล้างราชวงศ์โรมานอฟ และต้องการแผ่ขยายอุดมการณ์เพื่อสร้างรัฐในอุดมคติให้กับจีนต่อไปด้วย โซเวียตให้ความช่วยเหลือทั้งการเงินและการทหารแก่พรรคกัวหมินตั๋งก็คือพรรคสาธารณรัฐหรือที่คนไทยเรียกกันว่าก๊กมินตั๋ง โดยได้มีการส่งมิคาอิลโบโรนินเป็นนักยุทธศาสตร์การทหารเข้ามาช่วยเหลือพรรคกัวหมินตั๋งหรือก๊กมินตั๋งด้วย โดยได้ให้คำแนะนำว่าดร.ซุนยัตเซนจำเป็นต้องมีกองทัพและมีทหารอาชีพคู่ใจ และทหารคู่ใจที่มิคาอิลโบโรนินเลือกมาให้เป็นนายทหารหนุ่มผู้มีความทะเยอทะยาน มีความสามารถมากและสำคัญมากๆเป็นทหารหนุ่มที่มีความอินเตอร์มาก เขาเชื่อมโยงกับนายทหารของชาติต่างๆได้เป็นอย่างดี ชายผู้นั้นมีชื่อว่าเจียงเจี้ยสือ คนไทยรู้จักกันในนามของเจียงไคเชก ซึ่งมีอายุอ่อนกว่าซุนยัตเซ็น 19 ปี นอกเหนือไปจากที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว เขายังเป็นผู้นำกองกำลังกัวหมินตั๋งของซุนยัตเซ็นอีกด้วย แต่แน่นอนครับว่าโซเวียตไม่ได้มีการเสนอให้ความช่วยเหลือฟรีๆเปล่าๆปลี้ๆยังได้มีการแนะนำเชิงบังคับ ว่าให้ก๊กมินตั๋งหรือว่าจีนคณะชาติหรือว่าจีนชาตินิยมนั้นผนวกกองกำลังที่มีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เข้าไปในกองกำลังของก๊กมินตั๋งไปด้วย ส่วนหนึ่งครับโซเวียตต้องการให้การเปลี่ยนแปลงของจีนนั้นมีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เป็นสัดส่วนไม่มากก็น้อย หนึ่งในบุคคลที่เป็นผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่นอกเหนือไปจากเฉินจูซิ่วซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วยังมีบรรณารักษ์หนุ่มหัวรุนแรงที่มาจากเมืองฉางซามณฑลหูหนานทางตอนใต้มีนามว่าเหมาเจ๋อตงเข้ามาด้วย ถึงแม้ทั้งซุนยัตเซ็นและเจียงไคเชกไม่เห็นด้วยครับแต่จำใจในการที่จะต้องยอมรับขั้วคอมมิวนิสต์เข้ามาด้วย เพราะนั่นคือหนทางเดียวในการที่จะทำให้พวกเขาเดินหน้าในการขยายอำนาจต่อสู้กับบรรดาจิ้นฝาหรือขุนศึกต่างๆในประเทศจีนได้ ในขณะที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์เองครับก็ไม่ได้อยากที่จะร่วมกับจีนคณะชาติเพราะอุดมการณ์ทั้งสองขั้วนั้นแตกต่างกันมากแต่ครับพวกเขารับเงินโดยประมาณ 5,000 เหรียญสหรัฐในเวลานั้นพร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากมาจากโซเวียตอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องรวมกันกับฝ่ายสาธารณรัฐก๊กมินตั๋งเพื่อที่จะวางรากฐานของจีนนั้นให้แข็งแกร่ง ในเวลานั้นการรวมตัวกันของทั้งสองฝ่ายคือจีนคณะชาติและพรรคคอมมิวนิสต์จีนสามารถทำให้กองกำลังผสมสองกลุ่มภายใต้การนำของเจียงไคเชกนั้นบุกขึ้นเหนือและผนวกพื้นที่ทางตอนเหนือซึ่งรวมถึงหนานจิงซึ่งต่อมาเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐจีนหรือว่าจีนคณะชาติได้สำเร็จเป็นเวลายาวนานต่อมาด้วย วิธีการในการเอาชนะและผนวกพื้นที่ทางตอนเหนือมีทั้งการทำสงครามเต็มรูปแบบการเจรจาให้ขุนศึกในบางพื้นที่ยอมอยู่ใต้อำนาจของรัฐบาลกลางของซุนยัตเซ็นที่นานจิง แต่โดยรวมแล้วการบุกขึ้นเหนือหรือที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า Northern Expedition ในช่วงปี 1918 ถึง 1927 ทำให้จีนคณะชาติกลายเป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการของจีน ระหว่างการรุกขึ้นเหนือของกองกำลังผสมก๊กมินตั๋งและ CCP หรือพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ใกล้จะสำเร็จในปี 1925 ซุนยัตเซ็นบิดาแห่งสาธารณรัฐจีนถึงแก่อสัญกรรม ดร.ซุนยัตเซ็นไม่ได้มีการวางตัวผู้สืบทอดอำนาจเอาไว้ คนที่ใกล้ชิดที่สุดและถูกมองว่าเป็นมือขวาของเขาก็คงจะต้องเป็นเจียงไคเชกหรือเจียงเจี้ยสือ ชายผู้กุมอำนาจทางการทหารของรัฐบาลจีนคณะชาติทำให้เจียงไคเชกกลายมาเป็นผู้นำของสาธารณรัฐจีน อย่างเป็นทางการในเวลานั้นด้วยวัยเพียงแค่ 38 ปีเท่านั้น หลายท่านอาจจะถามหากว่าเทียบอายุกันกับเหมาเจ๋อตุงแล้วสองคนนี้ อายุห่างกันกี่ปี เหมาเจ๋อตุงนั้นหนุ่มกว่าเจียงไคเชกอยู่ 6 ปีด้วยกันมีความหมายว่าในเวลาที่เจียงไคเชกขึ้นเป็นประธานาธิบดีของจีนเขามีอายุ 38 ปี เหมาเจ๋อตุงมีอายุ 32 ปี ก่อนที่จะไปถึงความแตกแยกระหว่างจีนคณะชาติกับคอมมิวนิสต์ขอเกริ่นถึงบทบาทของสองศรีพี่น้องตระกูลซ่ง ซึ่งเป็นสองสตรีที่มีบทบาทต่อการเมืองอันแสนจะผันผวนของจีนในยุคนี้สักหน่อย ท่านแรกมีชื่อว่าซ่งชิงหลิง ซ่งชิงหลิงนั้นมีอายุเท่ากันกับเหมาเจ๋อตุงณเวลานั้นอายุ32ปี ท่านเป็นภรรยาของท่านซุนยัตเซ็น ซึ่งต่อมายังคงเป็นสตรีผู้อุทิศตนให้กับแผ่นดินจีน ไม่ว่าจีนจะเป็นสาธารณรัฐ จีนจะเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านซ่งชิงหลิงก็ยังอยู่กับแผ่นดินจีนของท่านต่อไป จวบจนลมหายใจสุดท้ายของท่าน ก่อนที่ท่านจะถึงแก่อสัญกรรม ท่านซ่งชิงหลิง มาดามหมายเลขหนึ่งภรรยาของดร.ซุนยัตเซ็นยังได้รับเกียรติจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่งตั้งให้เป็นประธานาธิบดีกิตติมศักดิ์ของสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1981 ภายใต้ผู้นำรุ่นที่2ของจีนก็คือเติ้งเสี่ยวผิง สำหรับสตรีอีกหนึ่งท่านเป็นน้องสาวของท่านซ่งชิงหลิงมีชื่อว่าซ่งเหมยหลิง ท่านมีบทบาทต่อการครองอำนาจของเจียงไคเชกอย่างมหาศาลโดยเฉพาะในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ต่อหน้าครับเรามาฟังกันต่อนะครับว่าสาธารณรัฐจีน ภายใต้การปกครองของจีนคณะชาติ โดยเจียงไคเชกสถาปนารัฐบาลที่หนานจิงแล้วความสัมพันธ์กับพรรคคอมมิวนิสต์นั้นเดินหน้าไปอย่างไร และทำอย่างไรที่สุดเจียงไคเชกจึงกลายเป็นชายผู้สูญเสียแผ่นดินจีนทั้งที่จีนทั้งแผ่นดินอยู่ในมือของเขาแล้ว
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.